ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีส่งท้ายปีใหม่ <laughs> ส่งท้ายปีเก่าสิโอ้ยเนาะสวัสดีส่งท้ายปีเก่าครับ วันนี้ มา พักผ่อน มาพักผ่อนนะครับ ก็ถือว่า โอ้ หายเหนื่อยครับ การพักผ่อนแบบนี้ถือว่าหายเหนื่อยนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาดูครับ ดูซี่ดูซี่นะครับ การพักผ่อนของเราวันนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไร อู้สุดยอดครับ การพักผ่อนแบบนี้นะครับ ดูสิ เทียบกับแขนดูครับ เห็นไหม น่าจะสองโลขึ้นนะครับปลาตัวนี้ อ่า นี่ที่ยิงโดนหางนะครับ โอ้ย นี่ถือว่าเป็นการซ้อมลูกใหม่ได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เรามีการตัดแต่งกันเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เกิด สิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง <laughs> แต่ตัดแต่งกับปืนนะครับเพราะว่า ลูกเล็กมันจะต้อง ทำที่เกี่ยวเชือกให้ต่ำลงนะครับเราก็ต้องใช้กระดาษทรายถูลงไปนะครับ อ่ะ ถือว่าสุดยอดเลยเมื่อกี้นึกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า เชือกมันวิ่งสวนเข้ามาเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นู้นยิงอยู่ปลายไผ่นะครับ แต่เชือกมันวิ่งสวนเข้ามาเนี่ยครับ มาติดอยู่ตรง เอ่อเนี่ยตรงเสื้อลงไปเนี่ย ติดอยู่ข้างล่างนะครับ ไอเราก็นึกว่า ปลาไม่มีนะครับ พอดึงเชือกตึงๆเข้ามาดิ้นตึกๆนะครับโอ้โห เราก็ต้องลงไปเนี่ยเปียกหมดตัวเลยวันนี้ แต่คุ้มกับการเปียก คุ้มกับการเปียกนะเนี่ยวันนี้ สุดยอดนะครับ สุดยอดความคุ้มของการเปียกเลย ตอนนี้ก็ประมาณสักเอ่อ บ่ายบ่ายสองครับ บ่ายสองเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆว่า จะมีมาอีกไหมนะครับเพราะตรงนี้เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ขึ้นอยู่สามตัวนะครับเท่ากันเลยนะครับเท่ากันเลยนะครับสามตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตกใจตื่น หรือเปล่าแต่คงไม่น่าหรอกมั้งเพราะว่า พอโดนปุ๊บมันก็วิ่งสวนมาเลยนะครับไม่ไม่ได้ไปดิ้นอยู่ตรงโน้น อ่ะแต่เราก็ต้องดูกันไปก่อนว่า มันจะมีตัวใหญ่ให้อีกวะ <laughs> วู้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 เย้โอ้เออเออนะครับ นานๆที สายล่าจะได้มีกำลังใจดีๆนะครับ อ่า อย่างนี้ก็สุดยอดเลยนะครับ กับการที่ นั่งรอนะครับถาก นั่งรอเผื่อที่จะได้กว่าที่จะเห็นกัน <laughs> แต่เริ่มนี้เริ่มจะเย็นแล้วครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ลงแค่หัวเท่านั้นนะครับ น้ำคอเพียงคอนะครับน้ำเพียงคอโอ้ยลึกมากๆเลยน้ำ <laughs> นะครับมุดลงไปถ้าถ้ามันลึกกว่านั้นคงต้องมุดลงไปเพื่อที่จะปลดออกจากอะไรสักอย่างถ้ามันคาอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นรากไผ่นะครับข้างล่าง ลงไปพอดีพอดีเลยโอ้ สุดยอดนะครับ อ่ะ ถือว่าเป็นผลงานดีๆของเรากัน อ่ะที่ได้มาอืม อุ้ยไปนึ่งส่งท้ายปีเก่าแปะซะส่งท้ายปีเก่านี่สุดยอด <laughs> นะครับเนยพี่น้อง เอาเดี๋ยวค่อยไปดูกันถ้ามีตัวเดียวก็สรุปตัวเดียวนะครับผมไปครับ ก็นะ ถือว่าได้ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ต้องสรุปงานอุ้ยอุ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อืมดูสิ เนี่ย ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ยครับ ขวดน้ำสองลิตรนะเนี่ยครับ อืม ดู ดูดูเขา ขวดน้ำสองลิตรตัวใหญ่บึกเอฟเลยนะครับโชคหมาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ความหมานของเราครับ ไม่ใช่ธรรมดา <laughs> แค่นี้ก็ แปะซะกันแซ่บๆเลยครับโอ้โหดูสิ ดูสิดูสิครับความยาวของเขา อ่ะ ศอกหนึ่งพอดีมั้งเนี่ย ครับ ความหมานของเราวันนี้นะครับ <laughs> ถือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเด้อเด้อเด้อ <laughs> เออของที่เราได้มา <laughs> ตัวใหญ่บักเอฟเลยนะครับนี่แหละครับก็ ถือว่า เรายังพอมีความหมานกันอยู่ <laughs> สำหรับอุปกรณ์ยิงปลาของเรามันหมาน <laughs> สายล่าต้องชื่นชอบครับแบบนี้ เจอใหญ่ๆแบบนี้สายล่าชื่นชอบครับถึงแม้จะเป็นตัวเดียวก็อร่อยอิ่มครับนี่ <laughs> หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กิน <laughs> เพื่อความอิ่มหนำสำราญของตัวเองครับ อุ้ยแสง อุ้ยมันย้อนแสงดวงอาทิตย์ดีกว่า แล้วก็ไม่ดูเลยคนเรา <laughs> มีแต่เล่นอย่างเดียว เนาะ <laughs> ก็คงจะมีเพียงแค่นี้แหละครับได้กลับบ้านกันสรุปงาน ใหญ่ๆตัวหนึ่งแล้วกันกำไม่หุ้มกันเลย <laughs> เออนะครับ ขวดน้ำสองลิตรเท่ากันเลยเนี่ยครับ เนี่ย ขวดน้ำสองลิตรนะครับเนี่ย ตัวมักเอฟตัวเอฟครับ ได้เจอแบบนี้ก็สุดยอดแล้วครับเอามีเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอ่าแล้วก็อ่า ติดตามเอาไว้นะครับจะได้อยู่คลิปการล่า มันมันสนุกหรือเปล่าถึงแม้ว่าจะไม่เห็นตอนยิงแต่ว่า เห็นตอนเอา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 ขึ้นมาแล้วเนาะ <laughs> คือกล้องเรามันไม่มี ที่ใส่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นถือว่าเป็นแบบแบบบ้านๆกันแล้วกันอย่าเพิ่งว่ากันครับเพราะเรายังเป็นแบบบ้านๆอยู่ ค่อยค่อยพูดค่อยจาค่อยดูกันไป ว่ามันจะได้แบบไหนอย่างไรเนาะไปครับบ๊ายบายขอบคุณครับ พี่จะขอบคุณครับงี้ ขอบคุณครับ ใจจริง